วันนี้เรามา ทานหม่าล่าซุปครับผม เป็นร้าน หม่าล่าของจีนนะครับ ชื่อว่า Fresh and Hot แล้วก็เขาจะให้เราตักเครื่องเองครับ แล้วก็ไปชั่งน้ำหนัก แล้วก็เลือกซอสครับ เดี๋ยวไปดูรายอาหารกันครับ ที่นี่ชอบมากเพราะว่าได้ตัก เอง ก็จะเลือกกันสนุกครับ อาหารเยอะมาก จะมีเป็นพวกลูกชิ้นพวกเนื้อ ผัก แล้วก็พวกเส้น ตอนนี้แปลว่าผักกำลังออกมา ผักยังมาไม่หมดร้านเพิ่งเปิด เขากำลังเอามาเพิ่มอยู่ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาชั่งกิโลแข่งกันว่าใครหนักกว่า พอเราตักเสร็จแล้วเราก็จะเอาไป ชั่งนะครับ เพื่อคำนวณว่าชามนี้กี่บาท เขาจะมีซอสให้เลือกเป็น หม่าล่าลักซ่า แล้วก็ไก่ แล้วก็ซุปกระดูก แล้วก็มีแบบแห้ง 100 กรัม 3 ดอล 80 ของซินนี่ 500 เนาะ อันนี้ของมามีอ่ะ มามี 500 มามี 500 ของซินนี่
Enjoy malatang.
Yep. Minimum order 300.
Having a chicken soup.
Chicken soup, yep.
Sorry, minimum is 300.
Oh, okay, I add more. This one dry wok, dry wok, yeah.
Having here.
Having here, yep. Spicy one, yep. ของที่นี่ไม่ถึงครับ เราต้องกลับไปเอาเนื้อเพิ่มครับ
I told you, Daddy.
โอ้เหรอลูก ก็ซินี่ตักน้อยเกินนะลูก
I want it.
ว่ามามีครับซินี่จะเอาอันนี้ครับ
ครับนี่นะ sausage
ซินี่ตักไม่ถึง300 กรัมไม่ได้ ต้องเอามาเอาเนื้อเพิ่มอีก ให้ถึง300 กรัมครับ
ไปซีนี่ถือไป
ไปเอาไปชั่งใหม่ลูกไหว รอก่อนลูกไปเร็วๆ quick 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 ตอนนี้เราได้ ใบเสร็จมาแล้วครับ
Daddy, I want to see
ของมามี
ใครชนะคะ
595
Could see.
กรัม
กรัม ของซิดนีย์330 เท่ากับ daddy เลย
ทำไมของ daddy น้อยจังเลยอ่ะ
ดูสิ ของมามีคนเดียวอ่ะ 500 บาท
โอ้
ชามหนึ่งครับ
ย
ของซิดนีย์กับ daddy แค่200อ่ะของซิดนี่กับ daddy อ่ะ
มันตัก ไปแล้ว
300 กรัมเท่ากันนะลูกมามีกิน 600 อ่ะ
ตักไปแล้วมัน ไม่หยุดไม่ได้อ่ะ
too much อันนี้เป็น เมนูที่เขาให้เลือกนะครับ จะเป็นลักซ่าแบบนี้ แล้วก็มีเป็นเสฉวน เป็นซอสซุปหม่าล่าแบบเผ็ด แล้วก็เป็นหม่าล่าแบบ ผัดแห้ง เราเลือกได้ อันนี้เราเลือกมา 3อย่างเลยเนาะ เป็นหม่าล่าแบบเผ็ดซุป แล้วก็ เป็นแบบผัด แล้วก็เป็นแบบ ของเด็ก chicken soup ซุปไก่ ซุปไก่ของเด็ก ตอนนี้ได้ noodle มาแล้วครับกำลัง ปรุงเพิ่มครับ อันนี้เป็นซอสที่เขามีให้ มีซอสหลายอย่างมาก ผักดองผัก น้ำ garlic หัวหอมแล้วก็พริก นี่ garlic อันนี้เผ็ดมากพริกหม่าล่า มามีสั่งเยอะแล้วจนต้องสั่งเป็นแบบ เอากล่องกลับบ้านอะ กล่องใหญ่สุดอะนี่ครึ่งกิโลนะ รวมน้ำซุปเข้าไปอีกนี่เกือบกิโลอะ แล้วตัวเท่าเนี้ย
เปิด แม่ ตักจนลืมไปเลยว่าแบบเยอะไปเยอะเกินไปละ
อันนี้ซุปเด็กครับ อันนี้ไม่ใช่หมาล่าเด็กนี่มันมาม่าเด็ก <laughs> แล้วก็อันนี้ของ daddy
อันนี้ซุปผู้ใหญ่กินลูกเปิดเลย
เป็นแบบผัด อันนี้น่ากินดูสิ แบบผัดแล้วของมามี่เป็นหมาล่าซุปเป็นแบบเสฉวน
ของมามี ชามใหญ่มากอุ้ย
ชามแบบ1 กิโล น้ำหนัก1 กิโลอ่ะ รวมน้ำอ่ะ
เอากลับไว้ทานที่บ้าน
อันนี้ประมาณ 500-600 กรัมอ่ะ
อ่า
รวมจานอ่ะ ของมาม่าตัวเล็กแต่ชามใหญ่สุดเลย ดูดิ
เอาไว้กินที่บ้านด้วยไง
คนนี้แหละกิน คือสั่งเข้าไปทีเดียวแล้วก็เอา take away แล้วก็กลับไปกินบ้าน
ได้แล้ว
ได้2มื้อ อร่อยไม่อร่อยดูครับ อร่อยไหมครับ
ทาดาแฟมิลี่
Tada Family is the show.
ใช่เหรอลูก
ทาดาแฟมิลี่
Tada Family.
เย้